คุณอยากรู้ไหมว่ามีความเชื่อและคำพูดผิดๆอะไรที่คนส่วนใหญ่นั้นเผลอใช้และทำให้ชีวิตนั้นย่ำอยู่กับที่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้กันครับ ความเชื่อนั้นเกิดจากประสบการณ์และสิ่งที่คุณนั้นถูกปลูกฝังมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่มันส่งผลกับทั้งความคิดและทัศนคติของคุณ และความคิดนั้นก็จะมีผลต่อพฤติกรรมที่มันจะกำหนดการกระทำของคุณ และการกระทำนี้นี่เองครับ ที่มันก็จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิต ส่วนคำพูดนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนความคิดของคุณออกมา และการที่คุณพูดถึงสิ่งไหน คนที่ได้ยินคนแรกนั่นก็คือตัวคุณเอง ยิ่งคุณพูดอะไรซ้ำๆคุณก็จะยิ่งเชื่อสิ่งนั้นมากขึ้นไปอีก ถ้าคุณพูดดี คนที่ได้ยินสิ่งดีๆเป็นคนแรกก็คือตัวคุณเอง แต่ถ้าเกิดคุณพูดอะไรไม่ดี คุณเองก็คือคนแรกเช่นกันที่ได้ยินอะไรที่ไม่ดีก่อนคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีผลลัพธ์ในชีวิตที่ดี จุดเริ่มต้นของมันก็เกิดจากความคิดและความเชื่อที่ถูกต้องนั่นเอง ถ้าสรุปแบบง่ายๆ ความเชื่อนั้นมันส่งผลกับทั้งความคิดคำพูดและก็การกระทำของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่ามันมีความเชื่อหรือคำพูดผิดๆอะไรที่คนส่วนใหญ่นั้นเผลอใช้กับตัวเองบ้างครับ สิ่งแรก ฉันยังไม่ถึงเวลาที่จะพักผ่อน คนส่วนใหญ่มักจะมีความเชื่อว่าตัวเองต้องทำงานหนัก ยิ่งทำมาก ทำแบบไม่ได้พักผ่อน ยิ่งดีกับตัวเอง แต่คุณจงอย่าลืมว่าการนอนนั้นมันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดี การทำงานหนักจนเกิน limit ของร่างกาย มันก็จะส่งผลกระทบกับด้านอื่นของชีวิตคุณด้วย ถ้าสุขภาพของคุณไม่ดี มันก็จะส่งผลกับความคิดและก็อารมณ์ของคุณ ถ้าทั้ง3อย่างนี้มันทำงานได้ไม่เต็มที่ มันก็ยากที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองครับ สิ่งที่2 ฉันไม่มีเวลา หลายคนที่ทำงานจนยุ่งมักจะติดกับดักแบบนี้ครับ ยิ่งคุณไม่มีเวลา คุณยิ่งต้องจัดเวลาให้กับตัวคุณเองแบบด่วนๆเลยครับ คุณต้องจัดลำดับทั้งความสำคัญของงานที่ทำและลำดับในการลงมือทำงานด้วย ลองถามตัวเองครับว่าสิ่งไหนที่คุณทำอยู่นั้นมันสำคัญกับคุณ สิ่งไหนที่มันสำคัญที่สุดที่มันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์กับตัวคุณเอง เพราะถ้าสิ่งไหนมันสำคัญกับคุณ คุณก็จะมีเวลาให้กับมัน ถ้าอยากมีเวลากับเรื่องไหน จงใส่ใจหาโฟกัส และให้เวลาในการลงมือทำกับเรื่องนั้นครับ สิ่งที่ 3 ถ้ามีเวลามากขึ้น ฉันจะทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ทำได้ดีกว่าเดิม การที่คุณมีเวลามากขึ้น มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น หรือทำมันได้ดีขึ้นเสมอไป เพราะเวลาที่มันมีมากเกินไปนั้น คุณก็อาจจะไปเผลอใช้กับสิ่งต่างๆ หรืออะไรที่มันไม่จำเป็นก็ได้ คุณอาจจะไปเผลอขยายการทำงานของตัวคุณให้มันมากขึ้น โดยที่ไม่จำเป็น การที่มีเวลาจำกัดเนี่ย มันก็มีข้อดีของมันอยู่เหมือนกันนะครับ มันทำให้คุณเกิดการตื่นตัว คุณพยายามรีดเค้นและใช้ศักยภาพของคุณได้เต็มที่ ลองนึกภาพในตอนที่คุณอ่านหนังสือสอบในวันสุดท้ายดูสิครับ เวลาที่ไฟลนก้น เวลาที่มันจะถึงกำหนดที่คุณต้องส่งงาน คุณรีดเค้น คุณดึงพลังของตัวคุณเองออกมาได้มากขนาดไหน เพราะฉะนั้นในตอนที่วางแผนและทำอะไร จงตรวจสอบตัวเองว่าได้ทำเต็มที่ตามศักยภาพและความสามารถที่คุณมีแล้วหรือยัง คุณได้ใช้ทรัพยากรที่คุณมีอยู่ connection ที่คุณมีแล้วทั้งหมดหรือยัง และคุณจะพบว่ามันอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้เวลามากมายในการทำงานนั้นก็ได้ครับ สิ่งที่ 4 ฉันคิดว่ามันโอเคนะ การที่คุณใช้คำนี้กับเรื่องที่มันไม่ส่งผลดีกับคุณไปซะทุกเรื่อง มันทำให้ชีวิตของคุณยิ่งแย่ลง การที่คุณใช้คำนี้ให้คุณดูว่าคุณเผลอใช้มันเพื่อให้คุณทนอยู่กับสิ่งที่ไม่มีความสุขหรือเปล่า คุณทนอยู่กับการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่า หรือคุณเผลอปล่อยปัญหาไว้โดยที่ไม่ยอมแก้ไขมัน ความจริงก็คือปัญหาและความอดทนเหล่านี้มันจะไม่หายไปจนกว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเผชิญหน้าแล้วก็แก้ไขมันครับยิ่งคุณหนียิ่งคุณไม่หาวิธีที่จะทำมันให้ดีกว่าเดิม คุณก็จะยิ่งหมดไฟและหมดพลังไปเรื่อยๆครับ ข้อที่ 5 ฉันยังไม่ดีพอ ถ้าคุณใช้คำนี้เป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณนั้นเกิดการพัฒนาและเติบโต นี่คือสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้คำนี้ในทางที่บอกว่าตัวคุณไม่ดี คุณไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ ชีวิตนี้คุณจะไม่มีทางได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ คำพูดเหล่านี้มันจะหยุดคุณให้คุณทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง หยุดการทำอะไรให้ตัวเองดีขึ้น จงทำทั้งที่ยังไม่พร้อมและให้ตัวคุณพัฒนาไปข้างหน้า ดีกว่ารอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบให้มันพร้อมแล้วค่อยเริ่มครับ ข้อที่ 6 ฉันยังรู้ไม่พอ คนหลายๆ คนนั้นคิดว่าในการทำอะไรมันต้องมีข้อมูล มันต้องรู้เยอะๆ ต้องพร้อมก่อน การที่คุณรู้อะไรมากๆ มันก็คือสิ่งที่ดีครับ แต่ก็จงระวังไว้ด้วยว่าตัวคุณนั้นจะมีพฤติกรรมผัดผ่อน คุณจะไม่เริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเลยหรือเปล่า จงเริ่มต้นจากความรู้ทรัพยากรที่คุณมีก่อนครับ แล้วค่อยหาทางหาวิธีที่จะเพิ่มเติมมันในภายหลังครับ เพราะผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจะเป็นตัวบอกคุณเองครับว่าคุณต้องรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง คุณต้องพัฒนาจุดไหน และคุณต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ สิ่งสุดท้ายไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยฉันเอง จงอย่าเอาชะตาชีวิตของคุณไปฝากไว้ในมือใครโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะเรื่องเป้าหมายชีวิตและเป้าหมายทางการเงิน การที่คุณมีทางเลือก การที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ การได้บรรลุเป้าหมาย ได้ในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการ มันทำให้ตัวคุณนั้นมีความสุขจงวางแผนเพื่อให้คุณได้เป้าหมายได้สิ่งที่คุณต้องการ และจงวางแผนทางการเงินเพื่อให้คุณมีพอไปใช้ชีวิตที่คุณต้องการด้วยครับ จงอย่าให้ตัวเองตกไปเป็นภาระของใคร และจงตัดสินใจรับผิดชอบชีวิตของตัวเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของคำพูดผิดๆที่คนส่วนใหญ่นั้นเผลอใช้กับตัวเองครับ ความเชื่อคำพูดลบๆทั้งหลายจะไม่มีทางให้ผลลัพธ์ที่ดีที่บวกในชีวิตของคุณครับจนกว่าคุณจะเปลี่ยนความคิดและความเชื่อ คุณก็จะเอาประสบการณ์เก่าๆ และความคิดเดิมๆ มาใช้ในชีวิตอยู่เสมอ ความเชื่อและคำพูดของคุณนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ โดยการเสพสิ่งดีๆอยู่กับคนที่มีความคิดดีๆพัฒนาตัวเองให้ไปข้างหน้าอยู่เสมอลงมือทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นและหาทางที่จะพัฒนาทำมันให้ดีขึ้นด้วยครับพูดสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองและสร้างกำลังใจให้กับคนรอบข้างและชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นแน่นอนครับลองตรวจสอบดูครับว่ามันมีความเชื่อความคิดและคำพูดอะไรที่ไม่ดีที่คุณเผลอใช้กับตัวคุณเองอยู่หรือเปล่าหรือมันมีสิ่งไหนที่คุณเห็นว่าจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณได้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมยินดีและตื่นเต้นที่จะอ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่ครับขอบคุณที่มาฟังนะครับขอบคุณที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอขอบคุณที่แชร์และแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรักครับและนี่ก็คือ Daily Mindset Motivation ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันครับผม Toey Chanin ครับ